โอ้โหมีเสียงตลอดเลย โอ้โห ว้าว เนี่ยคนไหนประธานเนี่ยคนไหนประธานเขาเนี่ย
คนสวย
ผมผมกลัวมันมันจะนั่นไงก็เลยต้องให้มาตรงนี้
ลงมาแล้วลงมา
ยินดีต้อนรับครับผม
พอดีพอดีพระท่านพระท่านคอยอยู่
ค่ะ
พระท่านคอยสวดมนต์อยู่พอดี
อ๋อค่ะ
เมตตาเมตตาพอดีพระ
มารับ
เมตตา
พี่ตาไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เมตตาคุณเมตตาค่ะ
พระพระพระท่านรอสวดมนต์จะจะเจริญพรให้
ไม่ไม่ใช่เล็บแมวครับเล็บแมวอีกที่หนึ่งครับ
พระท่านรอรอสวดมนต์ชยันโตให้
เชิญเลยครับผม หลวงพ่อท่านรอทำวัดด้วยครับผม
ท่านบอกว่ามามาพระป่าทีก็คือรับกุศลท่านจะสวดมนต์ให้ด้วย
ครับผมยินดีต้อนรับครับผมครับ
เจริญพรเราเจริญพรเนอะอ๋อเหี้ยกึ่ง อ๋อ
ครับ
เพียง
อ่าก
อะไรอ่ะ
ลำไหนอ่ะ
เดี๋ยวกลับค่อย
กลับลำ
กลับก็
จอดนี่ก็ได้ครับ
หากลับนี่เหรอฮะ
กลับกลับ
ฮะ
เข้าได้ครับ
ไปกันไหนกัน
จำหนูได้
จำได้เพียง
กลับลำมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยฮะเป็นลักษณะ กลับล
พี่ไป
อาเชิญเชิญครับ
เข้าไปข้างในเลยฮะไปพอดีพระท่านคอยอยู่ พี่มา
เจ้าชู้อ่ะ
เอาเจ้าชู้เอาเอว่าใครเนี่ยเจ้าชู้เนี่ย
ใช่ เออ
เจ้าชู้อ่ะ
<laughs> เจริญพรแม่ อ๋อนี่มาด้วยกัน
ดีครับสวัสดีครับ
พี่มา เจริญพรแม่เข้าไปข้างในเลยครับแม่
ดีครับ เชิญเลยครับ
พอดีพระท่านคอยอยู่พระท่านคอย
ท่านมันรับต่อเจ๊เจ๊ระวังนะ
อ้าวโอ้มาวันนี้กูแจ็ค
ระวังต้นไม้มีหนามนะ
ไปไป
ก้มก้มก้ม
แม่มาอ้าว แม่มา
นี่เลย
มามาเชิญครับผมเชิญเชิญก็ได้เลย
โอ้ยมายังไงนี่พี่โอ้ยโยมพี่ไป โอ้ยโยมพี่มา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เนี่ยอัดวิดีโอไว้ไปเข้าไปข้างใน
สบายดีเนาะ
เชิญครับ
ครับสามสามปีแล้ว
วันไม่รู้นะเนี่ยว่าวันจะซื้อจีวรมาถวายด้วย
สามปีแล้ว ยังไม่เป็นไรมี
ไม่ทัน
ให้เบอร์ติดต่อไว้ก็แล้วกัน
ให้เบอร์ติดต่อเลย
ไม่ไม่เป็นไรครับจีวันเดี๋ยวพาไปซื้อ
สีนี้เลยนะเจ๊
ต้องใช่ต้องสีนี้
ก็สีนี้
ครับผม
เรื่องสิ่งที่แชร์ไป
เชิญเชิญข้างใน
โอ้ยเก่ง
เดี๋ยว
เลยครับ
จังอ่ะ
เราต้องเอาคอมไปตั้งเนอะเอาคอมอะไรไปตั้งใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ว่า
เก่งจังอ่ะมาหา
แต่ว่า
ในส่วนใหญ่ให้เขาไปไปสวดมนต์
ตอนนี้
ไปสวดมนต์ก่อนใช่ไหม
เก่งจังอ่ะทำไมมาหาซะลึก
ครับไปทำวัดก่อน ไปไปสวดมนต์
โอเค
มันมันคงจะเป็นเรื่องเรื่องกรรมบันดาลให้มาแม่
เนาะ
พอแม่ตายแล้วก็
โอ
มาบวชให้แม่
้สุดยอดเลยสุด
มาง่ายไหมพี่
นะ
มาง่ายไหม เข้ามาง่ายไหมมันมันบ้านป่าเนาะลำบาก
ไปนั่งพักผ่อนดื่มน้ำดื่มท่าก่อนนะแล้วค่อยว่า
โอ้ยโยมพี่ไป เฮียไปเข้าไปข้างในแล้วไปเข้าไปข้างในกัน
แล้วค่อยว่า ครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับครับผม
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้มา
สวัสดีครับ
สวัสดี
ตอนนี้
ผม
ค่ะหลวงพี่
เคยมาแล้วเจริญพรแม่
หนูจะเอาเอากระเป๋าไว้กุฏิหลวงพี่ได้ไหมหนูจะไปที่รีสอร์ทกับปู่แจ็คอะ
ได้ได้จ้ะ ได้จ้ะ ได้จ้ะจ้ะ
เอามาเอามาเลย
ได้แล้วไป ลงมาเลยครับ
จะได้ไม่ต้องมารบกวน
พอดีพระท่านคอยอยู่พระท่านสวดมนต์
อันนี้ไงปู่แจ๊ดมาแล้วไงนี่ไง
นะปู่แจ๊ดมาแล้ว
นี่ไงรถ
เอานะ
นั่นไงรถรถปู่
เออไว้รถปู่แจ๊ค
พรุ่งนี้เราทอดกี่โมง
พรุ่งนี้สิบโมงแม่
อ่ะเชิญครับผม
เออพรุ่งนี้แปดโมง
ยินดีต้อนรับ
ค่ะท่าน
ช่วยแม่แปดโมงเพราะว่าแม่แม่ต้องไปเที่ยวต่อ
อ่า พระท่านกำลังจะเตรียมตัว
อ๋อใช่ใช่อ่ะเชิญเชิญเข้าเลย
ครับ ครับผมเชิญเลยนะ
ไปที่ต่อได้
เพราะว่าสวดมนต์เย็นมันหกโมง
กำลัง
ใช่ใช่
ครับผม ครับผม นี่แหละครับ อ่ะ มีสัมภาระอะไรมาผมช่วย
เดี๋ยวดีๆระวังพื้นไม่เท่ากัน
มามามา มีอะไรอีกไหม
ไม่เอาไว้รถปูแจ็ค
ดูทางดูทาง
เดี๋ยวไหว้
เจริญพรนะแม่เชิญนายนะแม่เนอะ
รถกูแจ๊สอีก
ดีใจด้วยที่มา
แต่ตอนนี้เราต้องบอกให้เขาเปิด
ทำบุญกับแก เจริญพรท่านผู้การ
น้ำนะครับ
เชิญท่านแม่ไปถึงนั่นเลย
นมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรคุณแสง
รถ
โอ้ยคนสำคัญออกไป
แจ็คอยู่ไหมอ่ะ
วันวันไป
เอาใส่รถ
รอโยมพี่ ที่นี่รถไปเข้าไปข้างในไป
หลวงพี่
อ่าถ้าท่านคอยอยู่อ่า เนี่ยมันเป็นนี่นะเป็นวิดีโอเดี๋ยวก็จะ โยมพี่ไปเข้าไปข้างในเลยไปพระพระท่านคอยอยู่ ไปรู้ไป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 ร่วมเป็นเป็นฟังพระสวดมนต์ไปนะไป
จะลังเลยนั่นน่ะ
พี่เชียงในเลยนะ
ครับผม ยกคนขึ้นก่อน ยกคนขึ้นก่อนอุ้ยอย่าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ว่า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ด้วยนะ
มาสิมาสิ
เดี๋ยวเอายากันยุงก่อน
อ่าแล้วเธอไปไหมตรงนั้นน่ะ
ไม่ใช่เอายากันยุงเขาบอก